มาส่องเรือนหอหมอเจี๊ยบ สวยน่าอยู่ติดทะเลสาบ โชว์เซิร์ฟบอร์ดชิลๆชีวิตดีๆที่ลงตัว เรียกได้ว่าใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วล่ะค่ะสำหรับบ้านหลังใหม่ของหมอเจี๊ยบลลนาที่เจ้าตัวทุ่มเททำงาน เพื่อลงหลักปักฐานกับบ้านหลังนี้ ซึ่งราคาสูงถึง แปด หลักเลยทีเดียว โดยสร้างมาเป็นเรือนหออยู่กับหวานใจเดียบุษรา ซึ่งเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม ทั้งคู่เพิ่งทำพิธีไหว้เจ้าบ้านเจ้าเรือน และขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนจะย้ายเข้าไปอยู่เร็วๆนี้ ทั้งนี้หมอเจี๊ยบได้เผยภาพส่วนต่างๆภายในบ้านให้ได้เห็นกันบ้างแล้ว บ้านสวยน่าอยู่มาก แถมบรรยากาศพาเพลินสุดๆ เพราะมีทะเลสาบกว้างใหญ่ติดหลังบ้าน โดยล่าสุดในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวา หมอเจี๊ยบได้รับของขวัญเซอร์ไพรส์มากจากซานตี้เดีย ที่ซื้อเซิร์ฟบอร์ดมาให้ งานนี้เจ้าตัวดีใจสุดๆ โพสต์ลงอินสตาแกรมระบุว่า ของขวัญจากเดีย แฮปปี้สุดๆไปเลย รู้ใจมากๆ ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันคริสต์มาส Happy Holiday นะคะ นอกจากนี้ยังเผยให้เห็นคลิปยืนพายเรือบนเซิร์ฟบอร์ดสนุกสนานอยู่หลังบ้าน งานนี้เจอแฟนคลับแอบแซวว่า หมอเจี๊ยบจะเก่งทุกอย่างไม่ได้นะ อดขำแทบไม่ได้เพราะหมอเจี๊ยบเก่งทุกอย่างจริงๆ ต่อไปถ้าย้ายเข้ามาอยู่บ้านหลังนี้แล้ว วันหยุดไม่ต้องไปไหนไกลเลย บ้านน่าอยู่ขนาดนี้ แค่อยู่บ้านทุกวันก็แฮปปี้สุดๆแล้วล่ะค่ะ ใครมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับคลิปนี้ อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ